ง อันดับที่สองก็คือเอ่อไปกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเขาจัดนะรวมพลกันเราก็ไปกัน แล้วก็อันดับที่สามก็คือป้าบัวก็ซื้อทัวร์ ซึ่งบริษัททัวร์ที่ป้าป้าบัวซื้อเนี่ยนะคะ ก็ เป็นบริษัททัวร์ซึ่งเรารู้จักนะคะ เราเคยใช้บริการเขามาเนาะ ซึ่งก็จะเป็นการ เป็นการจัดทัวร์ตั้งแต่ตั้งแต่ ภายในประเทศนะคะแล้วป้าบัวเที่ยวกับเขาเนาะภายในประเทศ แล้วเขาก็ขยับขึ้นไปทัวร์ทัวร์ต่างประเทศเนี่ยค่ะป้าบัวจะไปกับทัวร์แบบนี้คือเรารู้จักกันจะไม่มีการเทลูกทัวร์เป็นอันขาด แต่ถ้าเป็นบริษัทซึ่งในรูปบริษัทเต็มรูปแบบซึ่งเราไม่รู้จักเลยเนาะถึงแม้จะเป็นบริษัทใหญ่ๆก็แล้วแต่นะเราก็ต้องต้องดูด้วยนะคะทุกคนป้าบัวก็อยากจะนำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนาะเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยค่ะป้าบัวก็ซื้อทัวร์จากบริษัททัวร์เป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งเหมือนกันนะคะเอ่อเขาจัดทัวร์ทั่วโลกนะคะ ที่แต่ที่เราจะไปนั่นคือเราจะไปที่ญี่ปุ่นเนาะไป อะไรเนาะเราจะไปกินปลาหมึกกันนะ <laughs> นั่นแหละที่ที่ฮอกไกโดป้าบัวไม่เคยไปฮอกไกโดเนี่ยน้องน้องบิ๊กบอกทัวร์เท ก็จ่ายค่าทัวร์คนละ สามหมื่นห้าพัน เนาะปรากฏว่าที่ฮอกไกโดเนี่ยเป็นจุดแรกของญี่ปุ่นที่เกิด โควิดระบาดนะถ้าใครจำได้เนาะเขาก็เลยปิดประเทศน้องมิลีขอบคุณค่ะ ก็คือปิดเกาะไม่ให้ไม่ให้มีการเข้านะคะไม่ไม่ให้เข้าเข้าไปที่ฮอกไกโด ทีนี้พอไม่ให้เข้าปั๊บเอ่อเราก็ขอขอเงินจากจากทัวร์น่ะคืนทัวร์เขาก็บอกว่าเขามีค่าใช้จ่ายซึ่งได้เอ่อซึ่งได้เอ่อใช้จ่ายไปแล้วก็ก็ก็จริงของเขาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เอ่อ ยายทิพย์ขอบคุณหลายๆจ้ะยายทิพย์ ก็คือการจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็การจองโรงแรมที่พักอะไรหลายๆอย่างนะเราก็ไม่ไม่มีปัญหาก็คือให้หักได้แต่ว่า เขาก็ไม่ได้จ่ายเงินเราคืนนะส่วนที่เหลือมาทันทีไม่นะรอตั้งนานไอ้ทางคณะของเราที่จะไปนี่มีสิบคนเนาะน้องๆเขาก็แบบโอ้โหกระตุ้นกระตุ้นไปเป็นระยะระยะเป็นเวลาถึงปีกว่าๆนะป้าบัวถึงได้เงินคืนแต่ก็ยังได้คืนแต่ได้ไม่เต็มเขาก็จะหักในส่วนที่เขาบอกว่าได้จ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะป้าบัวก็จะเล่าให้ฟังว่าถึงจะเป็นทัวร์ใหญ่ๆทัวร์ที่มีชื่อเสียงก็ใช่ว่า ใช่ว่าจะการันตีได้นะคะทุกคนอย่างกรณีอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าสูญเงินไปเป็นเงินทั้งหมดของคณะทัวร์อุบลเนี่ยสองล้านสองล้านสามแสนบาทเลยนะคะทุกคนเนาะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ น่าเสียดายอ่ะเงินตั้งแสนกว่าบาทเนาะแต่ละคนเนาะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่อยู่กับป้าบัวณขณะนี้เนาะ เดี๋ยวป้าบัวมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังอันนี้ก็ เป็นเรื่องเล่า คือป้าบัวไปดูคลิปของเพื่อนที่เขาส่งมาให้เนาะ โอ้ใช่ใช่เอ่อใช่ยายทิพย์แต่ฟ้องร้องไม่ได้เหรอคะคือเอ่อถ้าฟ้องร้องเนี่ยมันก็ฟ้องได้ค่ะน้องบิ๊กฟ้องได้แต่ว่าพวกน้องๆในทีมของป้าบัวเนี่ยรวมทั้งป้าบัวเองก็ไม่มีเวลาที่จะไปดำเนินเรื่องซึ่งเราก็รู้ว่าการฟ้องร้องแต่ละคดีเนี่ยกว่าจะถึงที่สุดถ้าสมมุติว่าฟ้องสามศาลนะศาลชั้นต้นศาลฎีเอ่อศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ยสามศาลเนี่ยอย่างเร็วที่สุดนะเร็วที่สุดนะใช้เวลาห้าปีห้าปีเลยนะบางบางอย่างเนี่ยเป็นสิบปีเลยนะกว่าจะถึงศาลฎีกาเพราะฉะนั้นมันมันเสียเวลาเอ่อเขาคืนมาให้เราส่วนหนึ่งก็ดีแล้วเราจ่ายไป ใช่เอ่อใช่เอ่อนานครแมนอิหลีนานส่วนเสียดายเป็นสิบปีนะยิ่งคดีที่แบบว่ามีส่วนได้ส่วนเสียเยอะๆเนี่ยโอ้โหนานนะกว่าจะกว่าจะคดีถึงที่สุดเนาะเอ่อทีนี้เอ่อป้าบัวก็ ก็คล้ายๆกับว่าจ่ายไปแค่ห้าพันเนาะก็ได้คืนมาสามหมื่นก็โอ้ก็นับว่าดีแล้วล่ะเนาะดีกว่าแบบว่า เอ่อ เขายึดไปทั้งหมดหรืออาจจะไม่ยึดแต่ว่าก็ แบบ ทำให้เราเอ่อเดือดร้อนรำคาญใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ป้าบัวอยากจะมาแชร์ให้ให้ฟังนะคะคือเรื่องของการไปทัวร์เนี่ยเราต้องซื้อจากทัวร์ที่เรา